คุณจิรวัฒน์เชิญพบนักโภชนาการด้านในค่ะ
มีเรื่องจะปรึกษาครับ
เอาว่ามาครับ
คือช่วงนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับปวดขมับคลื่นไส้ท้องผูกเหน็บชาหน้าแก่ไม่แน่อาจจะเป็นมะเร็งครับ
ไปกินข้าวครับ
คือผมเครียด อ่อนเพลียเป็นสิวหิวบ่อยถ่ายไม่ออกปากเป็นนกกระจอกตัวเหลืองหน้าซีดหน้าเหี่ยวเสียวจะเป็นโรคหัวใจครับ นี่พูดนี่ก็จี๊ดขึ้นมาเลย
ไปกินข้าวครับ
เอาจริงนะครับผมอ่อนแอเป็นภูมิแพ้แม่ไม่รักชักจะกังวลทนไม่ได้คิดไม่ตก เป็นกรดในกระเพาะอาหาร
เอางี้ผมจะให้ตัวอย่างไปซื้อกินนี่เลยคลื่นไส้ท้องผูกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยข้าวกล้องแก้ท้องผูกป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ด้วยต้องอ้าปากเลยดิ โอ้โหดีนะไม่เป็นปากนกกระจอกข้าวหอมมะลิมีวิตามิน B1 ป้องกันโรคเหน็บชาและวิตามิน B2 ช่วยในเรื่องของปากนกกระจอกได้ด้วย
แล้วหน้าแก่แล้วครับ
ข้าวหอมมะลิแดงสร้างความแข็งแรงของเลือดต้านอนุมูลอิสระหน้าไม่แก่ เครียดนะ หิวบ่อยใช่ไหมเนี่ยข้าวเหนียวขาวช่วยให้อิ่มนานเพิ่มพลังงานมันก็จะคลายเครียด ตัวเหลือง หน้าซีดข้าวเหนียวดำมีธาตุเหล็กกรดโฟลิกป้องกันโรคโลหิตจางอ่อนเพลียด้วยใช่ไหม ข้าวเจ้ามีคาร์โบไฮเดรตเสริมสร้างพลังงานแก่ร่างกาย
แล้วสิวแล้วครับ
ไลเบอรี่มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ไม่เกิดสิวลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งอีกด้วย
ดื่มนมซะด้วย
นี่มันไม่ใช่นมนะ นี่คือน้ำข้าวกินแล้วฟื้นไข้บำรุงร่างกายและที่สำคัญ สร้างความสดชื่น
ผมนอนไม่หลับนะครับ
ก็กินไปทั้งหมดนี่แหละหลับชัวร์ เพราะข้าวไทยมีประโยชน์มากมายเป็นยาดีช่วยป้องกันทุกโรคภัยยิ่งกินยิ่งดีสุขภาพดีชีวิตดีดี ก็แค่กินข้าวอ่ะ